ถ้าพวกเราไม่ทันอย่าลืมบอกครูนะลูก นะครับรายการที่4นะครับกิจการ กู้เงิน จาก ธนาคาร 20,000 บาท เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกับกิจการ นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกิจการนะครับนั่นก็คือว่ากิจการเนี่ยไปกู้เงินนะครับไปกู้เงินจากธนาคาร จำนวน 20,000 บาทนะครับไปกู้เงินจากธนาคาร 20,000 บาท อาจารย์เป็นร้านนะครับอาจารย์เป็นร้านทำผมเนาะอาจารย์ก็เลยไปกู้เงินธนาคาร อาจารย์ไปกู้เงินธนาคารอาจารย์ได้อะไรอันดับแรกเลย อาจารย์ไปกู้เงินอาจารย์ได้อะไรลูก ได้อะไรตอบครูให้มัน แบบที่เราเข้าใจตอบแบบที่เราเข้าใจ อาจารย์ไปกู้เงินอาจารย์ได้อะไรลูก อาจารย์ไปกู้เงินอาจารย์ได้อะไรลูก ไม่ได้อะไรเอาทำไมล่ะ ไม่ให้กู้เอา สมมติว่าได้สมมติว่าได้นะครับอาจารย์ไปกู้เงินอาจารย์ได้อะไรลูก อย่าเพิ่งไปคิดว่าได้นี่ได้นี่มันได้อยู่แล้วได้นี่ แล้วอาจารย์ไปกู้เงินอาจารย์ได้อะไร เอาที่มันเห็นจับต้องได้ อาจารย์ไปกู้เงินอาจารย์ได้อะไร ได้อะไร ได้อะไร ได้อะไรลูก ได้ อะไร ไอ้นี่เก่งแล้วเนี่ยเก่งแล้วเนี่ย เก่งเหรอได้ อ่ะถูกต้องโหย กว่าจะได้นะครับ ขอบคุณทางด้านของอยุธยานะครับแล้วก็ขอบคุณทางด้านของลำปางด้วย นะครับ ได้อะไรอะไปกู้เงินได้อะไร ก็ได้เงินไง ไปกู้เงินได้เงินเรื่องไหมไปกู้เงินก็ต้องได้เงินสิได้เงินมาก่อนอันดับแรกอ่ะกิจการได้เงินก่อน อย่าเพิ่งคิดอย่างอื่นอย่าเพิ่งคิดลึก นะครับ กิจการไปกู้เงินกิจการก็จะได้เงิน ใช่ไหม ได้เงินมาเท่าไหร่ลูก 20,000 บาท เงินสดเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่ม อ่ะอาจารย์ไปกู้เงิน อาจารย์ได้เงินมาถูกไหมไปกู้เงินก็ได้เงินแล้วเงินเนี้ยมันเป็นเงินใครอ่ะเป็นเงินเราใช่ไหมแต่เราได้มาเพราะเราไปกู้เงินใครมาลูก ไปกู้เงินใครมา ไปกู้เงินธนาคารธนาคารเป็นใครลูก เป็นเพื่อนของเราเอง เพื่อนชื่อธนาคารชื่อเล่นชื่อไอ้แบงค์ ชื่อจริงชื่อธนาคารไม่ใช่ธนาคารแบบนั้นนะครับธนาคารคือแบบ ใหญ่ๆอ่ะใหญ่ๆเป็นตึกเป็นอาคารเป็นองค์กรใหญ่ๆอ่ะ นะครับดังนั้นครับเราเนี่ยไปกู้เงินจากธนาคารนะครับอาจารย์ไปกู้เงินจากธนาคารดังนั้นเราก็จะไปเรียกธนาคารธรรมดาไม่ได้นึกออกไหม เราจะไปเรียกเขาว่าเป็นเขาเป็นธนาคารไม่ได้เพราะเราไปกู้เงินเข้ามาเราต้องเรียกเขาว่าเป็น เจ้าหนี้ เราจะใช้คำว่าเจ้าหนี้ธนาคารก็ได้หรือใช้คำว่าเจ้าหนี้เงินกู้ก็ได้นะครับอาจารย์ใช้คำว่าเจ้าหนี้เงินกู้ดีกว่าจะได้เข้ากับคอนเซ็ปต์การกู้เงินนะครับ ดังนั้นข้อนี้ครับ เราก็จะไปกู้เงิน เราไปกู้เงินกับธนาคารธนาคารก็เป็นเจ้าหนี้เรานะครับเราก็จะมีเจ้าหนี้เงินกู้ เพิ่มขึ้นมา หรือเราจะเขียนเจ้าหนี้ธนาคารก็ได้ถ้าเราใช้ชื่อบัญชีไหนใช้ชื่อบัญชีนั้นไปตลอดนะครับ แต่อาจารย์ขอเขียนเจ้าหนี้เงินกู้แล้วกันอาจารย์ก็จะมีเจ้าหนี้เงินกู้เพิ่มขึ้นเพราะว่าไปกู้คนนี้มาใช่ไหม เจ้าหนี้เป็นหนี้สินครับหนี้สิน เพิ่ม อาจารย์รายการที่3ถ่ายไม่ทันได้ครับเดี๋ยวย้อนกลับให้เอาข้อ4ให้รอดเอาให้ข้อ4เสร็จก่อน นะครับ โอเคนะ เรียบร้อยครับข้อนี้นะครับ ข้อนี้เนี่ยเราไปกู้เงินจากธนาคารเราไปกู้เงินเราได้เงินนะครับ เราได้เงินถูกต้องไหมแต่เงินเนี้ยเราได้มาจากธนาคารซึ่งธนาคารเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เรานะครับดังนั้นเจ้าหนี้เราก็จะเพิ่ม ขึ้นนะครับสรุปข้อนี้นะครับ สรุปรายการนี้นะครับ เมื่อรายการการกู้เงินจากธนาคารเกิดขึ้นนะครับเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้สินทรัพย์เพิ่ม สินทรัพย์ที่เพิ่มคือเงินสดนะครับสินทรัพย์ที่เพิ่มคือเงินสด ให้สินทรัพย์เพิ่มหนี้สินเพิ่ม สินทรัพย์เพิ่มหนี้สินเพิ่มครับ เรียบร้อย